สวัสดีค่ะ เลือกตั้งนายกอบจนะคะ
คนรุ่นใหม่สมุทรสงครามเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ
ที่ต้องการผู้มีความรู้มีวิสัยทัศน์มีความจริงใจเข้าไปทำงาน อยากเห็นบ้านเราพัฒนาก้าวไกล โปรดเลือกสุนิสาตันประเสริฐหรือโอ ผู้สมัครนายกอบจสมุทรสงครามเบอร์ 5 เบอร์ 5
ใหม่วัยกำลังทำงานเข้ามาทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองตั้งใจจริงนะครับอยากให้สมุทรสงคราม
ขอบคุณค่ะ
มีรายได้ที่ดีขึ้นกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ รุ่งเรืองเจริญก้าวหน้ามากขึ้นนะครับวันนี้ต้องเลือกคนวัยทำงานนะครับเข้ามาเป็นนายก
เราพัฒนาก้าวไกล โปรดเลือกสุนิสาตันประเสริฐหรือโอจังหวัดเลยทำไมแม่น้ำลำคลองมีแต่ขยะและผักตบทำไมยกโปรดเลือกสุนิสาตันประเสริฐหรือโอ
โอ้โหแม่งแรงเกินไปอ่ะเดี๋ยวเบรกไม่อยู่อ่ะ
ผู้สมัครนายกอบจสมุทรสงครามเบอร์ 5 สุนิสาตันประเสริฐหรือโอเบอร์ 5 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 เบอร์ 5
ถ้าหากว่าเธอ นั้นได้เจอ
สุนิสาตันประเสริฐหรือโอเบอร์ 5 คนทำงาน
เบรกยังไม่ได้เช็คครับจักรยานจอดมานานเอามาใช้ตอนเลือกตั้ง
เรา สุนิสาตันประเสริฐหรือโอผู้สมัครนายกอบจ
โอเคนะ
เพื่อสมุทรสงครามทำไมชาวประมงต้อง
ดูแล้วนะครับว่าถ้าเลือกคนวัยกำลังทำงานคนมีความรู้เข้าไปทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองนะครับตอนนี้นะครับเรามีแนวคิดนะครับแปลกๆใหม่ๆที่ใคร
ค่ะ ฝากเบอร์ 5 ด้วยค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ ยังไม่มีใครเคยคิดแบบนี้นะครับเอาจักรยานหาเสียงนะครับเบอร์
สวัสดีค่ะเฮีย
5 นะครับ
ขอบคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักนะครับสมุทรสงครามเปลี่ยนแปลงใหม่แน่นอนนะครับถ้าเอาคนรุ่นใหม่เข้ามาเป็นนายกการค้าการขายจะเจริญรุ่งเรืองมีเงินมากขึ้นนะครับวันนี้เลือกมาหลายครั้งแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เบอร์ 5นะครับเบอร์ 5
สวัสดีค่ะ ฝากเบอร์5ด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากเบอร์5ด้วยนะคะ ฝากเบอร์5ด้วยค่ะ
ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเข้าคูหารับบัตร 2ใบ
ฝากเบอร์5 ด้วยนะคะ
บัตรเลือก
นะครับสวัสดีครับเบอร์
ขอบคุณค่ะ
5 นะครับเลือกเบอร์
สวัสดีค่ะ
5นะครับ
สวัสดีค่ะ